เอาอยู่บ่สอบหนึ่งน่ะ
ฮะ
สอบร้อยหน่อไม้ไผยัง
อิหยัง
หน่อไม้
บ่
รอบ่
กินแล้วเก็บกินนะฮะ
เออ รอบ่
ตัวตึง ตัวตึง
เออ โอ้ เบิ่งกัน
ตัวตึงบ้านใด บ้านจุ่มจังวะ
ครับ พี่น้องผมหลายได้จุ่มจัง
แม่นบ่
เออ ผมก็อยู่โคกกลาง เออ เล็กน้อยเนี่ยบ่ แถวจุ่มจังเนี่ย
เขาให้มาหยังก่อ เขาให้มาหยัง
มาขายเยิง เออ
ขายหยังก่อ ขายยาง
เออ ขายเยิง
ขายเยิง
เออ เออ บอกว่าเก็บให้มันเครื่องยูเรีย มันสิได้ 300 อันนี้มันแค่ 100 กว่าบาท บักห่ามึง
ว่า
เออ เออ
โอ้ เจ้าเว้าดีตัวล่ะ พ่อใหญ่
อันผมบ่ได้ว่าอันเฒ่าแก่เด้อ บักห่าเย็น กูก็สิแตกน้ำส้ม อีก 100 หนึ่งน่ะ 120 กูก็เอายาได้สามตัว
เออ มันเป็นหยังนี่ คือนั่นได้ไปแต่รถสตาร์ทบ่ติด
เอ้ย นั่นล่ะ ขอบคุณหลาย ปะทะอันนั้นผมสิมาอุดหนุนดอก
ออกลงโซเชียลเด้นี่
แจ๋ว
เจ้าจังหน่อยสิเป็นคนดังเด้
เออ แจ๋ว
แต่เบิ่ง FC เขาสิถามหาพ่อใหญ่นั่น ลาวอยู่ไส เดี๋ยวข้อยสิ
ตลกดีแท้
เจ้ามาขายบรรลุนข้อยสิถ่ายลงให้ FC เบิ่งอีกเด้อ
ครับ ว่าอันทออันนั้นอยากได้ผมไปอยู่นำ เออ เพิ่นว่า เห็นผมเกี่ยวหญ้าไปส่ง เจ้าว่า เออ อยากไปอยู่นำผมบ่ เออ อันเพิ่นว่า อันยายแพทย์ว่า บ้านจุ่มจังว่านะ เพิ่นอยู่รออันนี่แม่ จุ่มจังบ้านหลังร้านเนาะ คนขาวๆ แม่
เอาลงโซเชียลอีหลีเด้นี่ ตัวตึงเด้นี่ ตัวตึง ตัวตึง
แน่นอนเลย
ตัวตึง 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 ตัวตึงบัวขาว เอา ฉายาตัวตึงบัวขาว ตั้งฉายาให้เราเด้อนี่
ครับ ฉายาหยังก่อน
ตัวตึงบัวขาว
โอ้ย ตัวตึงบัวขาว
เอ้ย ถืกใจครับกันว่าฉายา
เอ้ย นั่นแหละ
เอา เอา เอา
เอาไหม ผมเบิ่งกันน่ะ หน้าตาผม ผมคือบ่ได้แยงแว่นนี่เสีย เอาอันเฮีย เฮีย
ฮะ
เออ ลองเบิ่งกันน่ะ
มันสตาร์ทบ่ติด เฮ็ดจังไดล่ะ เอา แต่เลือดโตนเล่ารถสตาร์ทบ่ติดครับ
<laughs>